ครับ
แต่ของเรานี่จะเป็นแปรรูปอะ
ครับอันนี้ตกลงเป็นหมูอย่างเดียวใช่ไหมครับ ครับ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับเอากันเองง่ายๆครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ทางน้องชาย
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็นายแพทย์พลวัฒน์ วงศ์พันเจริญครับผมก็เป็น
อ่า อ๋อแล้ววันนี้ลามาใช่ไหมนี่บอบอท่านอยู่นี่ร้องไห้
สาวค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหนูก็อ่าน้องอ้อนนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะฮักชูด
โอ้ยน้องอันนี้กินเก่งทุกคนเลยอ่ะเออ
คุณพ่อ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วก็จะไปเป็นโรงแปรโรงชำแหละเนื้อหมูค่ะแต่ว่าตรงนั้นจะเป็นในส่วนของที่จะเข้าเรื่องฟ้าจะขออนุญาต พาให้ท่านได้ รู้จักกับฟาร์มพานทองอุตสาหกรรมค่ะจะอยู่ที่อำเภอยางชุมน้อย ค่ะจังหวัดเรายังขุนแล้วก็ขายให้กับเขียงหรือว่าบรรดาพ่อค้าคนกลางที่เขาเข้ามาซื้อ
ครับ
ห้องนี้จะเป็นห้อง นะคะเป็นห้องต้ม จะเป็นการ ก็จะเข้า ค่ะ แล้วก็เป็น นี่ก็เป็น
อ๋อ
มีได้
ไม่เข้าดีกว่า
อาจจะใช่
อันนี้มันมีผลิตภัณฑ์หรือว่าไง
ใช่ค่ะจะมีผลิตภัณฑ์ไทยแล้วก็เป็นป้าย
ตัวตัว ผลิตภัณฑ์ที่มีโลโก้ติดอยู่แล้วเลยครับที่ไปปุ๊บเสร็จแล้วก็คลิกพร้อมส่ง
ณณตอนนี้เป็น แต่ใส่ จะติด
ครับ
ค่ะแล้วก็จะเป็นจะแยก
จากดีครับ
ดีนะคะ
เดี๋ยวเราปิดให้อยากปิดอยากปิด
ยังไง
เชียร์เชียร์น้องฟาร์ม
แล้วเวลามาซูมไง
นั่นคือตั้ง
ใช่ค่ะ
จำไม่ได้ว่าสองปีหรือสามปีแล้วที่เราเรา
ค่ะ
งานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะครับว่าวันนี้ได้มีการเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการอนุมัติอนุญาตเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการ มีทั้งในเรื่องของการตรวจสถานที่แบบ remote audit นะครับที่เราเรียกว่าตรวจทางไกลโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ไม่ต้องลงมาที่หน้างานเอง แต่ได้คุณภาพในการตรวจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็การอนุมัติอนุญาตก็มีแอปพลิเคชัน ในเรื่องของ e-submission สำหรับการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการเอ่อเราใช้คำว่าทุกวันทุกเวลาแล้วกันนะครับ ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดก็สามารถยื่น ขอเลขเลขสารบบอาหารได้ อันนี้ก็เป็นแนวทางการทำงานของทางสำนักงานคณะกรรมการยา และก็ทางศรีสะเกษก็ปฏิบัติได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ คราวนี้ในส่วนของทางโรงงาน ฟาร์มทานทองเนี่ยนะครับสองห้าสี่สามเนี่ย ก็ขอชื่นชมนะครับว่าเป็นผู้ประกอบการที่มีพื้นฐานทางด้านการผลิตอาหารที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ ใช้คำว่าเลยดีเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรแล้วกันนะครับ เพราะว่าพื้นฐานดั้งเดิมมาจากกลุ่มผู้เพาะพันธุ์สุกร แล้วก็ขุนสุกรขายเนื้อ วันนี้มาก็พยายามเพิ่มมูลค่าของสินค้าที่ตัวเองทำนะครับ ก็มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์ที่เป็นลูกชิ้นเป็นแหนมกระดูกเป็นไส้กรอกเนี่ยนะครับ อยากจะให้ทางกลุ่มผู้ประกอบการได้มีแนวทางแบบนี้นะครับว่าเราจะทำไงที่นำสินค้าเกษตร ซึ่งมีมูลค่าต่ำมาแปรรูปและให้เป็นอาหารแปรรูปซึ่งเพิ่มมูลค่า ถ้าถ้า คนที่มีความพร้อมและช่วยกันเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมนะครับดีขึ้น ทั้งเรื่องของการจ้างงานในพื้นที่ และก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรนะครับในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ดี จากการนำเสนอของทางทางท่านเจ้าของนะครับ คุณฟางเนี่ย ก็ใช้คำว่าอะไรดี ถือว่าถือว่าทำตามมาตรฐานของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกระบบนะครับ มีในเรื่องของ จี เอ พี ของทางกรมปศุสัตว์ มี จี แอล พี ของทางกระทรวงแรงงาน แล้วก็มี จี เอ็ม พี นะครับ วันนี้ก็มาขอ จี เอ็ม พี ของทางกระทรวงสาธารณสุข เรื่องเป็นมาตรฐานของอาหารแปรรูปนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของสถานประกอบการที่ ตั้งใจดีในการที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องประชาชนบริโภคนะครับ ก็ดีใจแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดข้างเคียงด้วยนะครับ ที่จะได้รับประทานลูกชิ้นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหมูนะครับ ที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และก็มีคุณภาพที่ดีครับ